คำว่าแม่นี้ช่างมีความหมายจริงแท้ โอ้ลูกหญิงชายได้เกิดกายก็เพราะคุณแม่ พระคุณนั้นยิ่งใหญ่แท้ แม้ฟ้าดินยังเทียบไม่ได้ จะหาใครในที่มาดีเปรียบเทียบแม่เราได้ โอ้แม่เราเอ๋ยลูกไม่เคยลืมคุณยิ่งใหญ่ เทิดทูนแม่นี้รักแม่ทั้งลูกหญิงชายแม่เอ๋ยไม่เหมือนใคร พระคุณใหญ่คือแม่เราแท้ง ลูกขอแทนคุณบูชา กตัญญูต่อคุณพ่อแม่ แม่แก่ชราจะหาใครในมาเลียวแลง โอ้ลูกหลายคน แม่ก็ทนเลี้ยงได้แน่แท้งโทลูกหลายคนดูแล และเลี้ยงแม่คนเดียวนั้นได้พระคุณแม่ยิ่งใหญ่สุด บุตรนี้สุดพันนาได้ โอ้แม่ของเรา เปรียบเอานอดังเช่นไทรใหญ่ แม่ให้ร่มเย็นแผ่การแผ่กิ่งใบ ปกคลุมอุ้มโอบลูกไว้ ได้อบอุ่นร่มเย็นกายาง พระคุณแม่นี้เช่น เย็นเชิญดัง สายทาราง ใครจะรักเรา ดังแม่เรานั้นไม่มีหรอกนาง ก็แม่ของเรา รักเรานั้นจริงยิ่งชีวัง รักของแม่รักบุตร บริสุทธิ์ล้ำค่าเหลือที่ แม่นี้รักลูกยา หญิงชายเท่าชีวิต วันนี้ลูกชายแม่เอ๋ยของแม่คนนี้ ขอบวชแทนคุณ แผ่บุญให้แม่เสียทิ้ง อันข้าน้ำนมแม่นี้ใหญ่หลวงมากล้ำเลือขนางลูกขอตั้งใจแน่วแน่ บวชแผ่บุญให้มาดาง